Copter นั่นเองเดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวขึ้นชื่อช่องให้นะทุกคน ชื่อช่องเรามันอันค่อนข้างจะยากนิดหน่อย นะทุกคนในตัวตอนหลังอ่ะ อาจจะยากหน่อยเนาะ ไม่รู้มั้งว่าใครจะอ่านถูกอ่านผิด หรือว่าอัน ก็คือ Copter underscore สองเก้าห้าสี่ เออพอเข้าใจไหม อ่าต่อไปนะทุกคนเราก็ มาดูก่อน วันนี้เนี่ยเราจะมาสอน ไม่หรอกคือเราจะมาสอนอะในเรื่องของ การ ที่จะเป็นอาชีพต่างๆนะทุกคน โดยการที่จะเป็นอาชีพต่างๆ มันทำไงบ้าง โดย เนี่ย อย่าลืมมันเลย อืมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มในอาชีพแรกนั่นก็คือ Delivery นะทุกคน Delivery เนี่ย <coughs> Delivery เนี่ย อ่า จะเป็นการส่งของก็คือส่งของนั่นแหละ นะ นะทุกคนส่งของไปตามบ้านต้องทำให้ถูกบ้าน นะทุกคนแล้วก็ต้องถูกต้องตามจำนวน นะทุกคน เสียงรู้สึกหายนิดนึงก็ขอเสียงก็จะหายไปนิดนึงก็ขออภัยนะขอขออภัยนะทุกคน โดยเราก็ส่งไปเรื่อยๆนะทุกคน นี่ถ้าสมมติเขียนว่า double time ตรงเนี้ย แปลว่ามัน ก็คือเวลาที่มันจะแบบ มันจะเป็นเวลาของ เนี่ย มันจะมันจะเพิ่มแบบ รายได้มากขึ้นนะทุกคนจากปกตินะทุกคน
เมื่อกี้เราเห็นเมื่อกี้ไอ้เรา
อันนี้ต้องรีบหน่อย แต่ว่าถ้าเป็น Neon Time นี่ควรรีบแบบ รีบอย่างยิ่งนะทุกคน ต้องรีบอย่างยิ่งอันนี้บอกเลยว่าต้องรีบ มากๆ อ่ะ เดี๋ยวถ้าตรง ดี ที ออกแล้วอะ ตรง ตรง ดี ที ออกแล้วเนี่ย เราเนี่ยจะเปลี่ยนอาชีพ ต่อไปนั่นก็คือ อาชีพถัดไปนั่นก็คือแคชเชียร์นะทุกคน แต่ว่าอันนี้เนี่ยยังไม่ยังไม่หมดนะทุกคนเราขอ Delivery ต่ออีกนิดหน่อย และค่อยทำอย่างอื่น แล้วก็อย่างอื่นคน
เกิดมาแล้วก็ดูคุณ
เราก็มีหน้าที่ส่งตามให้ถูกบ้านแล้วก็ ดูจากข้างล่างได้เลยนะ นะ
ลูกอะไรเหนียวบอกเลยบอกไป
เราก็นะทุกคนพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราเนี่ยต้องรีบนะทุกคน ไป บี สาม กัน บี สาม โดยอย่างแรกนะทุกคนถ้าสมมติอยากจะแต่งบ้านด้วยนะทุกคนก็ ถ้าใครอยากจะแต่งบ้านด้วยเนี่ย แต่งได้นะทุกคน แต่ว่าเอาจริงนะต้องขยายบ้านมากับแต่งบ้านด้วย แต่ว่าในการขยายบ้านเนี่ยก็ใช้ราคาถือว่าสูงอยู่เหมือนกันนะทุกคน แล้วยังไม่เคยบอกราคาอะไรเลยสักอย่างนะทุกคน แต่ถ้าใครอยากจะมาดูไอ้ร้านเดอะดำนะทุกคนร้านเดอะดำเนี่ยที่เราหมายถึงนั่นก็คือ เป็นร้าน ร้านหนึ่งนะทุกคน มันจะเป็นร้านที่ เป็นสินค้านั่นแหละทุกคนเป็นขายสินค้าหรือว่าซื้อสินค้าได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะลดราคา แค่มันจะมีบางอันเท่านั้นนะทุกคน แล้วแต่เวลาเลย แล้วเราเนี่ยอ่ะ ทุกคนเนี่ยโดย ไอ ดี ดี เนี่ยที่หมายถึงนะทุกคนคือที่หมายถึงเนี่ยก็คือมันจะให้เราเป็นเงินเดือนนะทุกคนนั่นแหละเขาเรียกว่าเงินเดือนถ้าสมมติเวลาหมดเมื่อไหร่ก็จะได้เงินเดือนเท่านั้น อืม อาชีพต่อไปนั่นก็คือแคชเชียร์นั่นเองไปกันแคชเชียร์ไปลุยแล้วก็ขับนะทุกคนขับรถ ไปทางตรง ตรงเนี่ยเราก็จะต้องไปสำนักงานแล้วเดี๋ยวเราพอแคชเชียร์หมดจบ เราจะเริ่มจากแคชเชียร์ก่อน <coughs> แคชเชียร์นะทุกคน ตอนแคชเชียร์เนี่ยมันก็จะต้องคุยกับลูกค้านะทุกคน มันจะมีสามอันนะทุกคน ก็จะมีสามลูกค้านะทุกคน อ่ะ มันก็จะมีทาง ทางแบบ เนี้ยทุกคน ก็คือคนที่จะมาซื้อในร้านกับคนที่จะมา ที่จะแบบมาตรงเนี้ย ที่อยู่ในรถอะทุกคน และเราจะมาบอกความลับนะทุกคนของเกมนี้ที่ ไม่เคยพูดถึงมาก่อน <coughs> ต้องพูดถึงให้ได้ อันนี้เนี่ยก็คุยกับลูกค้าไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็ ถ้าสมมตินี่มันขึ้นรูปอะไรนะทุกคน คุยกับลูกค้าไปแล้วก็สมมติลูกค้าอยากได้พิซซ่าตรงอยากได้พิซซ่าแบบนั้นเอาแบบนี้ นี่ เนี่ยทุกคน ถ้าเขาถ้าเขาอยากได้พิซอยากได้น้ำหรือพิซซ่านี่ก็ดูได้นะทุกคน เป็นเรื่องง่ายๆ
มีฟอในบ้าน จะขอน้ำไม่กินนะมันจะเล่นนมเย็น
ก็เดี๋ยวนะทุกคนคืออันนี้เนี่ยก็จะเป็นการคุกนะทุกคน วิธีการคุกเนี่ยอุ๊ย คนเยอะนะคุกอะ อุ้ยเดี๋ยวค่อยขั้นตอนต่อไปดีกว่าคุกอันนี้ค่อยนะทุกคนไปพิซซ่าบ็อกเซอร์กัน อุ๊ยอยากซื้อ อยากซื้อนะ ถ้าอยากเป็นพิซซ่าบ็อกเซอร์ทำไง อันนี้คือพิซซ่าบ็อกเซอร์นะหยิบนี่ขึ้นมาแล้วก็ นี่นะต้องเปิดเกะ เปิดเกะเสร็จ นี่หั่นพิซซ่าให้มันเป็นอย่างนี้ ใส่ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ น้ำน้ำก็เอามาใส่ได้ อาน้ำให้ดู น้ำ ใส่ได้ อือ ใช่ไหม โอ้ย
จนถึงแปดหนึ่งนี้เลยก็ได้
อุ๊ย อุ้ย Gear person อันนี้เป็น moon person อันนี้เป็น furniture person สามารถซื้อได้นะทุกคน ถ้าใครอยากได้ furniture person ก็สามร้อยห้าสิบ บางทีก็คุ้มบางทีก็ไม่ได้คุ้ม โอ้ย งงมากเลยอะอะ ต่อต่อต่อ อันนี้เนี่ย พิซซ่า worker ก็จะตัด
อ่ะเป็ดนะ
อืม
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 ทำไมไม่ใส่น้ำแข็งน้ำแข็งก็ไม่เปลือง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทุกคน คือ อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่เราก็ใส่ลงไปนะทุกคนนี่ ง่ายไหมทุกคนมันก็ถือว่าง่ายนะ ก็คือ แล้วก็ไปใส่ช่องรูนี้อ่ะเพื่อใครงงเอาใหม่อีกทีนะเปิดเอากล่องมา เอาพิซซ่าใส่เข้าลงไปกดอีกทีนึง แล้วก็กดอีกทีนึง แล้วก็ใส่ลงไปเวลาที่ใส่น้ำเนี่ยไม่ต้องใส่แบบใส่กล่องพิซซ่านะใส่ไปเลยแบบใส่เอาแบบสมมุติมีน้ำมา ใส่เข้าไปเลยตรงนี้นะใส่เอาไปเลย ได้นะแต่ว่าตอนนี้นี่ไง ไม่ใช่ดิพิซซ่า เราก็ ว่า อันนี้คือน้ำนะน้ำใส่เข้าไปเลย น้ำคือใส่เข้าไปเลยอย่างนี้ อุ้ย อยากได้โบนัสอ่ะจริงๆอ่ะเกมเนี้ยสามารถให้โบนัสได้ด้วยนะ <coughs> ใช่สามารถให้โบนัสได้นั่นแหละโดยต้องมีเป็นตำแหน่งผู้จัดการ นั้นคนแล้วก็สามารถเป็นพนักงานดีเด่นได้ เนี่ยทุกคนอ่าทุกคน เดี๋ยวเราจะไป ดูกันอ๋อนี่ไงพิซซ่าอุ้ย ก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง ต่อไปนะทุกคน ตำแหน่งต่อไปเนี่ย เราจะไปที่การทำอาหาร เน้นไปการทำอาหารนะทุกคน ย้ำเน้นไปทำ เน้นไปทางการทำอาหาร โดยเราเนี่ยสามารถรำได้แบบนี้อ่ะสมมตินะ โอ้ย อันนี้จะเป็นไส้หน้าเปล่านะทุกคนไส้เปล่า อันนี้จะเป็นไส้ถ้าสมมติเติมนี้ก็จะเป็นไส้ที่แบบ อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นไส้แบบ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูผู้จัดการกัน การที่จะเป็นผู้จัดการเนี่ยก็ง่ายๆเข้าในห้องนะทุกคนแค่นั้นเลยเราขอเนี้ยเป็นผู้จัดการก่อนนะอุ้ย นี่เรื่องเราอีกอุ้ย เดี๋ยวให้ กลัวก่อนแบบนึง กลัวจะไม่มีของ เดลิเวอรี่ มาส่ง ไม่หล่นไหม ไม่หล่น โอเค เรา อยากให้โบนัส กับใครหน่อยเพราะว่าส่งเร็วมากมา ใครอยากให้เดี๋ยวไปดูก่อนว่าใครหน้าได้โบนัส อุ๊ย หน้าอยู่นะหน้าอยู่นะ อืมหน้าอยู่อันเนี้ยดูสิ อย่าให้พิซซ่าพิซซ่าไหม้นะ พิซซ่าห้ามไหม้นะ ดีเก่งกัน อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะทำไมไส้มันเป็นอย่างนั้นสีมันไม่ดูมันแบบซีดๆนะ มันไม่มันซีดนี่ใส่เข้าไปนี่ เติมอบลงใหม่นี่ อุ๊ย อันนี้เปิดไว้เลย เปิดไว้แบบ เดี๋ยวเราไปหาไปดูห้องลับกันก่อนนะทุกคนในฐานะ ในฐานะเราที่เพิ่งรู้นะทุกคนว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน โดยให้เราเนี่ยออกมาจากร้านนะทุกคนของตัวพิซซ่าเพจ ก็คืออยู่ในตรงร้านนะเฮ้ย รถซ้อนกัน อืมแปลกไป อ่ะทุกคน เข้าไปนะทุกคน เหมือนว่าตรงนี้นะทุกคนเป็นตรงนี้ ทุกคนจะดูนะทุกคน ตรงเนี้ย เนี่ยมันจะสามารถดูพนักงานได้ ถ้าใครเป็นแบบผู้จัดการนะเราก่อน นี่ เข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ Can you keep a secret นี่ คือเขาอยากให้เราแบบ เก็บมันเป็นความลับนะทุกคน แต่ว่า ไม่รู้เหมือนกัน โดยอันนี้เนี่ยก็จะสามารถดูพนักงาน พนักงาน พนักงานได้ ทุกคนว่าเขาทำงานหรือเปล่า พนักงานผู้หญิงทำดีมากเลยนะเอาจริง มีอะไรเนี่ย แล้วก็จะมีตู้กระป๋องเก่าๆ อันนี้ก็จะเป็นแคนกิฟต์และซีเกตแรงเนาะ และนี้เนี่ยก็จะเป็น อุ๊ย อันนี้ อุ๊ย เราสามารถโดนไม้ได้นะทุกคน เว้ยเว้ยเว้ย ตุยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดู คุกกันเฮ้ย เรา เราดูคุกแล้ว Delivery Pizza Boxer คุก แคชเชียร์ ไปแล้วเหลือ อันสุดท้ายนั่นก็คือ อ่า อะไรนะ ผู้ อะไรนะ ผู้จำหน่าย อะไรนะ ผู้จำหน่ายหรือผู้ผลิต เออ ผู้ผลิตทุกคน เราจะพาไปดูผู้ผลิตกันเลย ผู้ผลิตนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะ ทุกคนต้องขับตรงไป นานอยู่นะ เอาจริง อันนี้ก็จะเป็นรถของผู้ผลิตนะทุกคน เป็นรถบรรทุกนะ เราก็จะ นี่นะทุกคน เอารถ ปุ๊บ ถอยหลัง ปุ๊บ อ่ะ เสร็จแล้ว หยิบใส่ หยิบใส่นะทุกคน หยิบใส่ หยิบใส่เอา นะทุกคน ซึ่งนี่เราสามารถดูปริมาณได้ว่า เออ อันไหนน้อย อันไหนมาก อันไหนน้อย อันไหนมาก ดูได้นะทุกคน เอาจริง อุ้ย ใส่ชงใส่ชีสไปเลย เหมือนว่าตรงนี้เนี่ยขาด ขาดของ เฮ้ย อุตส่าห์ใส่ของนี่ ฉันเป็นคนขับจ้า ตกแล้ว เฮ้ย มันขโมยรถนะ ดูดิ เนี่ยมันขโมยรถอีกแล้ว ฉันเป็นผู้จัดการนะเนี่ย เอ็งยังกล้ามาแบบทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอนะ คือ ฉันไม่ให้โบนัสหรอก ฉันจะให้โบนัสกับคุณผู้หญิงคนนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวอีกนิดเดียวจะให้โบนัสกับอันนี้ อีกนิดเดียว อีกไม่นานนะ น่าจะมี employee ได้ด้วยนะ เดี๋ยว เอารถถอยก่อน นี่นะทุกคน พอรถถอยเสร็จ อ่ะ เราต้องมาจัดใส่ใหม่หมดเลย ดูสิ แต่ว่าอย่าหวังเลยว่าจะได้โบนัสนะ เมื่อกี้นะ อย่าหวังเลยว่าจะได้โบนัสไม่ได้หรอก เราก็ต้องใส่ใส่ใส่ไปเรื่อยๆ ใส่ให้มันจุใจอะเนาะ อ่ะ มะเขือเทศไม่มีไม่ได้ อ่ะแล้วก็มะเขือเทศนิดหน่อย น้ำนิดหน่อย เราเนี่ยก็จะต้องเอาไปใส่ข้างล่าง อ่ะ เราเอาไป ใส่ละ ขนาดแหละ นี่ เราก็กด จริงๆเนี่ยมันจะไม่มีให้แบบนี้นะ แต่ว่ามีคนกดเยอะจริงๆเหรอ จะสอนวิธีกดก็คือมันจะมีปุ่มใช่ไหมทุกคน คือมันจะเป็นปุ่มกดกดกดอะคนให้เราเอาเท้าไปกดเลยปุ๊บมันก็จะเปิดขึ้นมานะทุกคน เดี๋ยวเราจะสอนวิธีด้วยนะทุกคน เนี่ยนะ เราจะสอนทุกอาชีพเลยนะทุกคน เอาจริงความรู้ที่จำเป็นก็ต้องมีนะในในแบบแบบพิซซ่านี้ <coughs> โอเค เกมนี้ดูแบบ อยู่ในสมัยเก่าอยู่เลยเนาะ อันนี้เราก็เปิดมา เปิดปุ๊บ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ บิด บิดเสร็จ จริงๆนะ จริงๆเราควรเอารถกลับไป แต่ว่าเราเลิกทำอาชีพนี้ เดี๋ยวเราเนี่ยจะให้ เงินเดือน โบนัสเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว จะไม่อยากทำให้แล้ว ยังไม่ได้อ่ะ ยังไม่ได้ โอ เอ็ม จี มาก เดี๋ยวไปส่งของก่อน ซี หนึ่ง ซี สอง ไปส่งของกัน เพื่อ เราเงินเดือนออกเนอะ ก็นะ ครั้งนิดนึงมั้ง คือ เดี๋ยวนะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์ ให้เรานะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับเรานะทุกคนในคลิปนี้ นะทุกคน ก็ขอบคุณนะทุกคนที่สนับสนุน ที่ถือว่าสนับสนุนอยู่ในระดับหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวเราขอตัวกัน ไปกันเลย <coughs> เสียงมันจะแบบแหบๆอะแหบแรงนะ เดี๋ยวกลับไปเลยทุกคนเราก็จะเอารถกลับมาทุกคน โดยเราเนี่ยพอรถกลับแล้วดูก่อน ว่าเขายังอยู่ไหม ยังไม่อยู่ นี่ เดี๋ยวเรา ใจหอมกัน เขาน่าจะแบบไม่ไหวเนาะ คือ เดี๋ยวลองไปดูก่อนนะ อุ้ย พิซซ่ามาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปช่วยเขาทำก่อน อุ้ยไม่ ไม่ อุ้ยเลยนะ ไม่เลยอ่ะ ใครมันทำไม่นะ ทำไงอ่ะเด้อ ต้องเอาไปทิ้งก่อนกระป๋องอ่ะ กระป๋องยิ่งต้องเอาไปทิ้งเลย ใครมันน่า คือมันก็ทำตั้งแต่ห้องครัวแล้ว ระเบิดหมดเลย อุ้ยยังไม่ได้ อืม ยังไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอก่อน คือคุณผู้หญิงคนเนี้ย ที่เราบอกเลยว่า โอ้ย อืมอยากได้อะ เราก็จะแอบไปห้องลับไปดูสองสองงานเขาเนาะสองสองงานเขาก่อนนะทุกคน อ่ะ แอบส่งงานเขา อันนี้เนี่ยเราสามารถดูได้อยู่ที่สามตำแหน่งนะทุกคนคือตำแหน่งแรกอันนี้จะเป็นตำแหน่งนี้ตำแหน่งสองตำแหน่งสามดูได้สามตำแหน่ง วายไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่มันไม่ วาย โอ้ ไม่แบบไม่เกี่ยวมาก เดี๋ยวนะ หืมอยากให้อ่ะ อยากให้เขา อะไรเนี่ยอุ๊ย ใครวะ ใครมันกล้าแกล้ง แกล้งผู้จัดการได้เร็วมาก อีกนิดเดียว อีกแบบอีกไม่กี่อันเลยโอ้ย อีกไม่ อีกนิดเดียวตอนนี้เราก็สามารถ ทำ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว แกล้งผู้จัดการได้แรงมากเลยเนาะ อยากแกล้งผู้จัดการก็จะไม่ให้โบนัส ไหนไหน อยู่ห้องครัวแล้ว อุ๊ย เร็วตอนนี้ว่าแอบไปดูห้องครัวก่อน อุ๊ยดูมีความแบบ อุ๊ยคือมันจริงๆอ่ะอุ๊ย มีพิซซ่าเรนโบว์อุ้ยพิซซ่าเรนโบว์เหรอ ใช่เปล่าเออติ๊กเกอร์นี่หว่า ติ๊กเกอร์ ฉันเป็น manager คนเดียว <coughs> ถ้าใครมาทำร้ายฉันก็แปลว่าฉันไม่ให้โบนัสกับ อันนี้อันนี้อันนี้คือไม่ให้ เออเดี๋ยวเราจะไปก่อนที่เรา จะลาไปนะทุกคนเราจะพาไปดูบ้านเรากันนะทุกคน โดยเราจะพาไปดูบ้านเรานะทุกคนบ้านเรา ไปดูกันว่าบ้านเราตกแต่งยังไงบ้างคือเมื่อเรามันตกแต่งอย่างนี้ทุกคน ตกแต่งแบบงี้ๆนะทุกคน งงๆไหมอันนี้ บ้านเราเนี่ยก็จะมีนะทุกคนเป็นใส่ไหมฟรีเขาป๊อปคอร์นฟรีหน้าบ้านนะทุกคน ดอกไม้นะทุกคนดอกไม้มีเต็มแล้วก็นี่ ไฟ เปิดได้แสงสว่างนะทุกคน เราก็จะมีสมบัติแต่ว่าจริงๆเอาไว้เติม ของเติม อันนี้ก็จะเป็นบันไดเลยก็ไม่รู้สวยมาก แต่ว่าไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน อันนี้ก็จะมีตู้เย็นนะทุกคน เครื่องทำแบบโครงแบบข้าวแล้วก็จะมีซิงค์ล้างมือ มีเครื่องทำกาแฟด้วย โคโคกได้ อันนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะทุกคนอ่างอาบน้ำถือว่าแอบแคบนิดนึงนะทุกคน ทำไมอ่ะทำไมอาบน้ำแคบอย่างนี้ จริงๆมันเข้าไปได้แล้วแหละ แต่ว่ามันแคบมาก เฮ้ย เอาไม่ได้อ๋อ แล้วเราพอเรา อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเรานะทุกคน เออเปิดได้ ก็จะมีห้องน้ำนะทุกคนนี่มันก็จะมีกระดาษทิชชู่อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนเรา มีนาฬิกาด้วย เตียงนอนด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นมุมหนังสือ ก็จะมีหนังสือให้อ่าน อะไรเยอะแยะมากมาย และอันนี้ก็จะเป็นทีวี เก้าอี้เรา และอันนี้นะทุกคนตอนปิด อันนี้คือบ้านตอนปิดไฟแบบจริงๆนะ ขอปิดนี้ด้วย ก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อเปิดไฟก็จะประมาณนี้นะ แต่ก็ไม่ได้ทั่วถึงอะไรมากหรอกทุกคน อันนี้ก็จะมีที่ทำงาน เอาไปเล่นเกม อันนี้ที่ทำงาน นี่เป็นคอมทำงาน เอาไว้ทำงาน แน่นอน อันนี้ก็จะอะไรนะ อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็จะมีไฟนะทุกคนสองดวง แล้วก็ไฟประดับอีก อีกสี่นะทุกคน แล้วก็อย่าลืมมากดไลค์บ้านเราด้วยนะ ถ้าใครเจอบ้าน ถ้าใครเจอบ้านเรา แต่เราก็ถือว่าไม่ได้เล่นบ่อยเลยหรอกทุกคน ค่ะ ทุกคนเดี๋ยวลาไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย